ก็จะกว้างนะครับ แต่ว่าเบอร์5 56นะครับช่วงอกนะครับ การยืนนะครับจะไม่ smooth ก็คืออกจะแคบนะครับ แล้วก็เบอร์ 54 จะมีความลึกนะครับ แล้วก็มีความสูงกว่านะครับ แล้วก็มีความกว้างของมัดกล้ามเนื้อที่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยวันนี้นะครับ ก็เลยตัดสินให้เบอร์ 54 นะครับได้ที่ 1 นะครับ เบอร์ 56 ได้ที่ 2
โรนัลโด
ครับผลการตัดสิน
ครับผมทีมงานโรนัลโดนะครับ
กระบือเพศผู้ฟันแท้3คู่ขึ้นไป
ยินดีด้วยนะครับ สถานีควายงาม
กระบือเผือกนะครับ
นายเชียนได้แชมป์แล้วนะครับ
รางวัลที่ 1 ได้แก่เจ้าโรนัลโดนะครับจากวาปีปทุม
<laughs>
ลำดับที่2ก็คือ เทพมังกร จากอยุธยา ลำดับที่3ก็คือดาวสยาม จากนครราชสีมา
วันนี้ได้ที่สองนะครับ
และอันดับที่4ก็คือเจ้าทองดี
ยินดีด้วยกับโรนัลโดนะครับ
จากวาปีปทุมครับขอแสดงความยินดีด้วย
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
สำหรับ
ด้านหน้ามอบเสร็จหรือยัง มอสไปดูหน่อย
ควายดำเมื่อกี้นะครับ
เอ้า
รางวัลที่1ก็คือเทพบุตรสงกรานต์
โอ้ยก็ไม่ส่งสัญญาณน้องๆโอ้ยตายไอเชิญท่านประธานเลยครับเชิญประธาน มอบรางวัลหน่อยครับ
<laughs> ใช้คุ้มเลย <laughs>
ไม่
คือกระบือดำนะครับเพศผู้ฟันแท้3คู่ขึ้นไป